คนที่มาหาเนี่ยเขาคาดหวังอะไรครับ เพราะว่าสภาพของท่านสุวิทย์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว หรือจะมีกองกำลังกปปสฝั่ง แจ้งวัฒนะอยู่ หรือยังไงครับเขายังคิดว่ายัง ยังยังยังมีพลังอำนาจที่จะทำอะไรบางอย่างได้เลยครับผม
อ๋อ <laughs> เขาคิดเองมั้งคุณฉันก็เป็นตัวของฉันนี่แหละ เป็นคนเฒ่าคนหนึ่งที่อยู่วัดถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ได้มีอะไรเขาอาจจะมองว่าฉันมีมุมมองและหลักคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ เพราะเวลาฉันมองปัญหาฉันอาจจะมองไม่ได้มองที่ปลายเหตุฉันมองที่ต้นตอของปัญหาและมองที่สาเหตุ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วชีวิตฉันก็อยู่กับ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุถ้าจะดับเหตุนั้นก็ต้องดับธรรมนั้นก็ต้องดับที่เหตุ ฉันอยู่ในหลักคิดของสัมมาทิฏฐิอยู่ทั้งชีวิตเขาก็เลยอยากเห็นว่าวิธีคิดของฉันในในระบอบสัมมาทิฏฐิเนี่ยในหลักคิดสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างในมุมมองที่เขามีอยู่ เท่านั้นเองแหละคุณ ไม่ได้มีอิทธิพลไม่มีกองกำลังอะไรเยอะแยะเดี๋ยวคุณหาเรื่องให้ฝ่ายความมั่นคงเขา <laughs> จ้องประเด็นคือจับประเด็นเอาฉันมาเป็นเดี๋ยวเขาก็ปราบปรามผู้มีอิทธิพลอยู่นะคุณ คุณชาดาชัยเศรษฐ์เขา
ขอประทานโทษที่แย่คำถามนี้ไป <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมขอถ้าอย่างนั้นนะยืนยันนะครับกับผู้ชมแล้วก็ ท่านสุวิทย์เองก็บอกเองถ้าจะเอาแนวคิดคงได้แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องของแบบมาแล้วจะให้ ชั้น action ยังไงเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับคงไม่มีเพราะฉะนั้นคงจะเอาความคิดที่แหลมคมเป็นหลักเช่นเดียวกันนะครับผมก็เชื่อว่า
ก็เราก็ เราก็ไม่ได้ปฏิเสธในการที่จะมีพี่น้องกปปสหลายกลุ่มหลายฝ่ายเขาก็มาพูดคุยคุณก็ไม่ก็อย่างที่คุณทราบข่าวมาคร่าวๆว่า ก็ไม่ได้มีเฉพาะหัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้ามาก็มีกลุ่มอื่นๆเขาก็มาหาเป็นประจำอย่างคุณจตุพรเขาก็มา กลุ่มพันธมิตรเขาก็มาอาจารย์สุริยะใสอะไรพวกนี้เขาก็มาทั้งนั้นน่ะ คือคือเขาอยากมาฟังความคิดเห็นของฉันน่ะก่อนหน้านั้นก็มีคุณหมอระวีตอนที่ยุคปลายปลายรัฐบาลของคุณ นายกตู่เนี่ยเขาก็มาปรึกษาเรื่อง กรณีนิรโทษกรรม ซึ่งเขาก็มาถามความเห็นของฉันแบบแบบเดียวกับคุณคุณชัยชัยธวัฒน์เนี่ยชัยธวัฒน์ มาถามฉันเนี่ยว่าเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยควรไม่ควรอย่างไรแต่คุณชัยธวัฒน์ไม่ใช่ควรไม่ควรคุณไทยชัยธวัฒน์นี่เอาเลย นะตกลงเลยว่าจะต้องแก้แต่ว่า หมอระวีที่มาเนี่ยก็มาถามถึงความเห็นว่าควรไม่ควรเราก็เลยบอกว่านี่เป็นเรื่องของพระราชอำนาจเราไม่ควรจะไปก้าวก่าย เท่านั้นเอง